ไปดูกันค่ะกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะหลายพื้นที่เนี่ยคลี่คลายลงแล้วค่ะแต่ว่ายังมีบางจุดยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ สถานการณ์น้ำของจังหวัดพิษณุโลกณเมื่อวานนี้นะคะในวันที่สามกันยายนนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าระดับน้ำในแม่น้ำน่านยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมีน้ำเข้ามาเติมแม่น้ำน่านเนี่ยนะคะเพราะว่ามีการระบายน้ำออกจากเขื่อนสิริกิติ์อย่างต่อเนื่องเนื่องจากปัจจุบันนั้นทางด้านของเขื่อนสิริกิติ์เองเนี่ยก็มีน้ำอยู่ในเขื่อนถึงร้อยละแปดสิบหกอยู่แล้วหากไม่ระบายน้ำออกและเกิดการล้นสปริงเวย์ขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่สามารถควบคุมได้และอาจก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างได้ค่ะในส่วนของการให้ความช่วยเหลือเขื่อนสิริกิติ์ก็มีการปล่อยน้ำมาเพียง ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ยนะปล่อยมาแค่วันละ
อืม
ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะก็พอมาในวันนี้ก็ยัง ยี่สิบห้า ล้านอยู่แต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะขยับขึ้นไปเป็น
ครับ
สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะแล้วก็จากปกติเองเนี่ยเขาปล่อยกันออกมาเนี่ยวันละ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรจึงทำให้น้ำในแม่น้ำน่านในปัจจุบันเนี่ยยังคงรักษาระดับน้ำอยู่ได้ที่ เก้า เมตร เก้า เมตรเศษๆ เก้า เมตรเศษๆนี่หมายถึงเมื่อวานนี้อยู่ที่ เก้า เมตรห้าสิบแปด นะคะแล้วก็ทั้งนี้ทางโครงการชลประทานเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยต้องมีการประสานงานร่วมกันเพื่อที่จะให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดไม่ให้เกิดผลกระทบเลยอันนี้ค่อนข้างยากแต่เกิดผลกระทบยังไงให้น้อยที่สุดนอกจากนี้ที่ในพื้นที่ตำบลหัวรอไกลบ้านเรานี่เองนะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสี่ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะน้ำเซาะตลิ่งบริเวณด้านหลังของหน่วยนะคะฝั่งติดแม่น้ำน่านทำให้ตลิ่งนั้นพังทลายเข้ามาเรื่อยๆเหลืออีกเพียงขออภัยเหลืออีกเพียงสามเมตรเท่านั้นน้ำก็จะเข้าท่วมในพื้นที่ของหน่วยได้นะคะทางเทศบาลตำบลหัวรอแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยในเบื้องต้นแล้วนะคะขณะที่บ้านเขาสมอแคลงหมู่ที่แปดตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกน้ำจากแม่น้ำวังทองแล้วก็คลองชลประทานรวมถึงน้ำจากบึงราชนกได้ไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วก็ที่อยู่อาศัยของประชาชนในพื้นที่จำนวนกว่า หนึ่งพัน ไร่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นเสียหายนะคะซึ่งชาวนาเองก็ได้รับความเสียหายในเรื่องของ ผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมากนอกจากนาข้าวแล้วก็มีการรวมถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาตะเพียนแล้วก็ปลาดุกหลังจากที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยในพื้นที่ปลาก็หลุดออกไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นหมื่นตัวเลยนะคะโดยระดับน้ำท่วมสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรค่ะเบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองก็ได้มีการประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกขอสนับสนุนรถแบ็คโฮขุดทางระบายน้ำเพื่อให้น้ำนั้นได้ระบายออกไปนอกพื้นที่ลดความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของอำเภอบางกระทุ่มครับขณะนี้น้ำในพื้นที่ของบ้านวัดไตยมครับและในพื้นที่ตลาดตำบลเนินกลุ่มระดับน้ำได้ลดลงแล้วครับแต่ยังคง มีในจุดที่ได้รับความเสียหายและต้องเฝ้าระวังก็คือจุดที่น้ำซัดถนนบริเวณถนนที่ขาดนะครับ
ค่ะ
ถนนเลียบคลองเนินกลุ่มหมู่ที่หนึ่งตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับทางเทศบาลตำบลเนินกลุ่มและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ ร่วมรวมถึงพี่น้องประชาชนก็ได้เร่งตอกเสาเข็มและนำท่อนไม้นะครับมาใช้เพื่อขวางทางกั้นน้ำแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับทำให้น้ำเนี่ยทะลักแล้วก็เข้าท่วมไปยังพื้นที่ของหมู่บ้านและชุมชนเป็นวงกว้างเลยและขณะนี้ครับน้ำก็ได้เดินทางไปถึงคลองระคอนหมู่ที่ห้าตำบลเนินกลุ่มน้ำหลากท่วมถนนครับพี่น้องประชาชนไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้และในวันนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังคงเร่งดำเนินการต่ออย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำไหลล้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่อื่นๆต่อไปและคาดว่าหากคืนนี้นะครับไม่มีฝนตกลงมาซ้ำสถานการณ์ก็จะดีขึ้นครับ